ที่เรานี่ทั้งดีทั้งถูกทั้งลดทั้งแถมใช้ได้ใช้ดีไม่มีถือว่าพลาดนะครับ ซื้อของยังไงให้ได้คุณภาพดีๆ ราคาถูกที่สุด จะเดินทางตระเวนหาซื้อของให้เหนื่อย ให้เมื่อยขา ให้เสียเวลาไปทำไมอะครับ จะพิมพ์หาซื้อของในมือถือ ลองเสี่ยงๆวัดดูเอง เหมือนซื้อแท็บเล็ตได้เขียงไม้ไปทำไมล่ะครับ ที่นี่เรา เจ เจ Marketing มืออาชีพแท้ๆเฉพาะทางตัวจริง ที่เดียวจบคือคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ อยากได้ของราคาถูกๆ สุดๆ ซื้อง่ายขายคล่อง ดีด้วยกันทุกๆฝ่าย ได้ของตรงตามที่อยากได้ ตรงใจที่นึกเอาไว้ ใช้แล้วถูกใจ สะใจดี ประสิทธิภาพดี ทีเดียวจบดีไหมครับ เบื้องต้นให้ทำตามนี้ ดีด้วยกันทุกๆฝ่าย เพื่อรวดเร็วทันใจไม่ผิดพลาดนะครับ หนึ่ง ถ่ายรูป หรือถ่ายส่งคลิปวิดีโอของที่ต้องการอยากได้ ส่งมาให้ดูก่อนนะครับ สอง ระบุขนาดรูในวงนอก มิลหุนนิ้วที่ต้องการให้ชัดเจนส่งมาก่อนเลยครับ สาม ระบุความหนา การรับแรงดันกี่บาร์ที่ต้องการให้ชัดเจนส่งมาก่อนเลยนะครับ สี่ ระบุจำนวนที่ต้องการ ชิ้นหัวตัวอันเมตรม้วนให้ชัดเจนมาเลยนะครับ ห้า ข้อมูลนอกเหนือจากที่กล่าวมานี้สามารถส่งเพิ่มเติมมาเยอะๆได้เลยนะครับ หก ชื่อผู้ถามพร้อมเบอร์โทรกลับ เพื่อทางเราจะได้ติดต่อประสานงานกลับไปนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ไว้วางใจให้การสนับสนุนด้วยความเคารพรักและนับถือ และปรารถนาดีจากมืออาชีพแท้ๆตัวจริง เจ เจ Marketing โตโต้ณัฐนันท์ก้าวเกรียงไกรยินดีให้ความช่วยเหลือ โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง ห้า สี่ หก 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 ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ ห้า ห้า เก้า หก หก และขอให้ทุกๆท่านโชคดีสุขภาพดี ร่ำรวย มีเงินมีทองใช้กันเยอะๆเลยนะครับ อย่าลืมโทรกลับมานะครับ สวัสดีครับ